สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มีอะไรมาแกะกล่องรีวิวครับ
ปืนอัดลมลูกกระสุนโฟมครับ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับเรามีปืนอัดลมนะครับเป็นลูกกระสุนที่ทำจากโฟมครับเอามารีวิวให้เด็กๆได้ดูกันอีกแล้วครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพ่อโอเล่ครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วครับเรามาดูทีละชิ้นนะครับว่าในกล่องมีอะไรมาบ้างครับ1นะครับมีเป้ามาให้ครับ2ครับแว่นตา3นี่ครับกระสุนโฟมครับนิ่มนะครับปลอดภัยครับ และ4ครับกระสุนเจลครับ อันนี้แช่น้ำมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ครับกระสุนเจลเหมือนกันแต่อันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำนะครับมีมาให้3ซองครับ ส่วนที่บรรจุกระสุนนะครับ ด้านบนนี้นะครับ เอาไว้บรรจุกระสุนที่เป็นเจลนะครับ ใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับและปิดฝาครับ ขึ้นลำครับ ฟังเสียงนะครับ เสียงแรงมากนะครับ และที่ด้านหน้านะครับก็สำหรับบรรจุกระสุนโฟมครับ ควรใส่ กระสุนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ควรใส่2ชนิดพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมารีวิวกระบอกต่อไปครับ ตอนนี้พ่อโอเล่ครับ ทำการแกะปืนกระบอกที่2เรียบร้อยครับ ในกล่องนะครับก็จะมีครับ1ครับตัวปืนครับ2กระสุนโฟมนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับใช้ถ่านขนาด AA นะครับ2-3 ก้อนครับบรรจุอยู่ด้านหลังด้านข้างนี้นะครับ และ สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ทางด้านขวามือนี่ครับ เมื่อเปิดสวิตช์นะครับก็จะมีเสียงพัดเหมือนพัดลมดังนะครับฟังเสียงนะครับ ส่วนเรื่องความแรงนะครับเดี๋ยวพ่อโอเล่นะครับจะทำการทดสอบให้ดูอีกทีนะครับ มาอีกกระบอกแล้วครับ อันนี้เป็นกระบอกสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้พ่อโอเล่ทำการแกะปืนอัดลมนะครับ กระบอกที่3เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีนะครับ1ตัวปืนนะครับ2กระสุนโฟมครับ กระสุนโฟมก็จะมีบรรจุ2ที่นะครับ อันนี้เป็นที่แยกมาให้นะครับ แล้วก็มีเป้าครับ แว่นตาครับ ตัวปืนนะครับ ใช้ระบบมอเตอร์เหมือนกันนะครับ มีการใช้ถ่านนะครับ ขนาด AA 3 ก้อนนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ มีลูกเล่นอยู่2แบบครับ นี่นะครับ ตรงจุดนี้ครับ กดลงครับ และดึงออกครับ ปืนอันนี้ก็จะสั้นลงครับ สามารถถือมือเดียวได้เลย และนี่ครับ มีศูนย์เล็งด้วยครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ จะมี safety อยู่ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราเปิดฝาด้านบนไว้นะครับ ถ้ากดสวิตช์เปิดนะครับ ระบบจะไม่ทำงานนะครับ แต่เมื่อเราทำการปิด เห็นไหมครับ ระบบก็จะทำงาน ทดสอบฟังเสียงครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเล่นกันดูดีกว่า เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ มาเลย